สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money Online คลิปนี้มาแจก Wallet นะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะร่วมกิจกรรม อยากจะร่วมสนุกก็ดูคลิปนี้ให้จบนะ คลิปแจก Wallet ไม่นานนะคะ ยังไงดูให้จบละกันนะ จะได้ไม่ต้องถามว่าลงลิงก์ตอนกี่โมง หรือว่าลิงก์อยู่ที่ไหน อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปสร้างซอง หลายคน หลายคนยังรับซองไม่เป็น สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ยังไม่รู้ว่าการรับซองคืออะไร แล้วรับยังไง ก็ ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกอีกรอบนึงนะ ลิงก์ซอง เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ เราก็ไปกดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์นั้น เสร็จแล้วข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา เป็นเบอร์ที่เราไปสมัครกับแอป True Money Wallet นะคะ แอป True Money Wallet เป็นกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ เป็นกระเป๋าเฉยๆ ไม่ใช่เครือข่ายเราจะใช้เครือข่ายไหนเราก็สามารถสมัครแอปได้ เอ ไอ เอส ก็ได้ ดี แท็ก ก็ได้ วัน ทู Call ก็ได้ ได้ทุกเครือข่าย Android ก็ได้ iOS ก็ได้เหมือนกัน ยังไงก็ลองไปทำการสมัครดูนะคะ พอเราใส่เบอร์ Wallet ของเราเสร็จให้เรากดที่คำว่าตกลง พอเรากดที่ตกลงเสร็จ เขาจะขึ้นซองให้เราแบบนี้ ซองแดงตรงนี้เราก็จิ้มไปสักอันหนึ่งนะคะ เราอยากได้ซองไหนเราก็จิ้มเข้าไป พอเราจิ้มกดเลือกซองเสร็จ เขาก็จะบอกเราว่าเราได้รับเงินกี่บาท อันนี้สำหรับคนที่รับทันนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นจำนวนคนแล้วก็จำนวนเงินที่ได้ซอง อันนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าแจกกี่บาทแล้วแจกกี่คนก็ดูตรงนี้นะคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าใครที่มาช้า ใครที่กดลิงก์ไปแล้ว มันขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้วนี่ขึ้นแบบนี้ นั่นหมายความว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้ว ทั้งจำนวนซอง ทั้งจำนวนเงิน ทั้งจำนวนคน ยังไงก็รอโอกาสหน้านะคะ วันนี้ไม่ทัน พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันของเราก็ได้ อันนี้สำหรับคนที่ยังรับซองไม่เป็นนะคะ ถ้าดูจบแล้วก็น่าจะเข้าใจอยู่นะว่าเขารับกันยังไง โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปมาสร้างซองดีกว่า เมื่อเช้า เมื่อเช้ามีตังค์ยี่สิบสองบาท ยี่สิบสอง บาทก็เอาไปแจกใน Free Studio พอดีก็เลยเติมเงินเข้า wallet มา เดี๋ยวมาแจกใหม่ละกัน ขอแจกอยู่ที่ สามสิบสอง บาทละกันนะคะ มีน้อยแจกน้อย มีมากแจกมาก ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเว็บเล่นแอปเท่าไหร่ เพราะว่าจะเน้นทางคริปโต ก็เลยมีเงินน้อย ยังไงก็อย่าเพิ่งด่า อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ฝากกดติดตามไว้ก่อนแล้วกันนะ ประเภทการสุ่มเหมือนเดิมนะ จำนวนผู้ที่รับได้รับซองมีทั้งหมด สามสิบ คน โอเค อันนี้สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนอาจจะได้หนึ่งบาท บางคนอาจจะได้สองบาท อันนี้มันอยู่ที่ระบบสุ่มให้นะ เอ่อ นุ่นไม่รู้หรอกว่าใครจะได้หรือไม่ได้ หรือใครจะมาก่อนมาทีหลัง ถ้าใครที่ได้ก็ดีใจด้วย แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ก็รอโอกาสหน้าค่ะ อย่างที่บอกว่าไม่ได้แจกแค่วันนี้วันเดียว ไม่ได้แจกแค่คลิปนี้คลิปเดียว วันนี้ไม่ทัน พรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะเป็นวันของเราก็ได้นะคะ ลิงก์เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอ่ะ ฟังอีกรอบหนึ่ง ลิงก์จะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ใครที่ได้แล้วได้ทัน รับทันก็ดีใจด้วย แต่ถ้าใครที่ไม่ทันเราโอกาสหน้านะคะ ไม่ต้องด่ามานะ คลิปนี้มาแจก wallet ก็หมดแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแจก wallet ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ